อุ้ยเป็นแถวเลยครับ แม่นบ่ใต้ใบไม้นี่โอ้แม่นแม่นแม่น นี่ครับ ขึ้นพุดอะ หลายดอกเลยครับ เบิ่งใกล้ๆครับ อย่างงามเลย งามๆเลยครับ อ๋อ มันๆครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับ พาขึ้นดอยอีกคือเก่าครับผม หาเก็บเห็ด ช่วงนี้ก็ยังมีฝนอยู่เห็ดก็ยังเกิดอยู่ครับผม มาลุ้นนำกันครับผมว่าสิหมานบ่หมานเห็ดหยัง เก็บมาก็เป็นเห็ดกอกำลังเกิดดอกน้อยๆครับ เห็ดตะไคร้เห็ดถ่านเห็ดนาแหล่ เนาะพอได้ลุ้นอยู่ดอกครับ หาไปเรื่อยๆ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เห็ด ผึ้งหวานประเทศไทยครับ ดอกซ้ำนี่แหละ นี่ครับ หรือว่าบางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งเขาเด้อครับเด้อเนี่ย มีหลายชื่อครับเห็ดผึ้ง มีดอกหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเขาคือกันครับ เห็ดผึ้งเขา เขากำ สีม่วงๆ ทางล่างสีขาวๆครับ เห็ดผึ้งขาลายดอกหนึ่งครับผม นี่ เห็ดผึ้งเขาครับ เห็ดไข่โพนเก่า เกิดอีกแล้วครับ เห็นอยู่สองสามดอก นี่ อันนี้ดอกน้อยอยู่ครับ ดอกหนึ่งใต้ใบไม้ครับ เห็ดถ่าน สองดอกครับผม เห็ดถ่านน้อย น้องแพงพ้ออยู่นั่นครับ แต่ว่าผมพ้อเห็ดไข่เด้อครับเด้อ ดอกงามๆเลยครับ นี่ เกิดอยู่ในฮูดีๆครับ เกิดอยู่ดีแท้ เกิดจากในฮูครับ สองดอก อีกดอกหนึ่งครับ เกิดมาทั้งพี้ครับ
ได้กี่ดอก สองสามดอก
พอได้อยู่ครับ จี้ป่น ดอกใหญ่ครับ เห็ดแป้งนี่ก็เก็บไปเรื่อยๆครับนี่ ดอกน้อยๆก็เอา พบกันมื้อนี้ก็วันที่ 12 เด้อครับเด้อ ลืมบอกอีกแล้ว 12 กันยายน 2564 ครับ มากับน้องแพงที่เขาย่างขึ้นไปพู้น หายไปไสล่ะ ผึ้งเข้า ดอกนี้ถืกทับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดขมิ้น เห็ดมันปูครับ นี่ หลีอยู่ไปทั่วครับ เห็ดก็ได้ นี่ เห็ดละโงก ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอ กำลังงาม กำลังดอกน้อยๆ อุ้ย ปวกกิน นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง แกงหวานนะครับ เห็ดกอใหญ่ ดอกหนึ่งครับผม เสียดายดอกใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ แต่เอาไว้ก็คือสิบ่เหลือนะครับ ถ้าเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาคือกัน แกงพอดีคำ กอกำลังออก คาดว่าอีกจักมื้อสองมื้อนี่แหละ กำลังเกิด นี่ครับผม หลายดอกอยู่ครับ แต่ว่าดอกน้อย อีกโฮมหนึ่งครับ อุ้ย เป็นแถวเลยครับ แม่นบ่ ใต้ใบไม้นี่ โอ้ แม่น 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 นี่ครับ ขึ้นมาพี้ครับ พุ้น พุ้นอะ ใต้นั่นก็มีครับ อู้ หัวขาด ครับผม หมานๆ ครับผม นี่ ดอกกำลังงามครับ ดอกน้อย ดอกน้อยเหี่ยว ครับ อู้ สองดอก เมื่อวานนี่ก็มาครับ แต่บ่เห็น มันน่าจะอยู่ใต้ใบไม้ครับ กำลังใหญ่ขึ้นมา อู้ สองดอกของตัวนี้ อู้ สองดอก โอ้ย นี่ ถืกเหยียบตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละครับ เลยบ่ใหญ่ สามดอกครับ นี่ครับผม แม่นบ่ โอ้ นี่ก็แม่น หมานแล้ว หมานแล้ว นี่ครับ โอ้ย แดงเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ บ่ต้องไปเคลียร์มันหลายครับ มื้ออื่นก็ย่าง ค่อยย่างมาเบิ่งครับ ถ้าเคลียร์มันนี่เบิดสิทธิ์เลยครับ ได้เก็บมื้อเดียว ถ้าบ่เคลียร์หลายก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ มันเป็นแปลนครับ ปกไว้นำครับ ปกไว้ ฮ่มนั่นเบิดแล้วครับ อันนี้ฮ่มใหม่นะครับผม ฮ่มนี่ก็กำลังเกิดคือกันครับ เห็นบ่ครับ บ่ต้องเคลียร์เถอะ มีดอกเดียวครับฮ่มนี่ ขึ้นมาจากใต้ใบไม้แบบนี้ครับ เอาแต่ดอกเห็นครับเนี่ย มีสองดอกครับฮ่ม นี่อีกดอกหนึ่ง กำลังงาม เห็ดผึ้งหวานครับนี่ ผึ้งหวานหรือว่าเห็ดผึ้งเหลือง สองดอกครับ เป็นตาแกงแซ่บครับผมนี่ อันนี้ก็อีกฮ่มหนึ่งครับผม กำลังเกิดคือกัน จักดอก สามดอกครับ เกิดอยู่เป็นแปลนครับ เห็ดกอนี่ กับก้อนหินแบบนี้ สามดอก นี่ดอกหนึ่งครับ กระตาเกือบทับ แปลงกับพ่อครับ กอฮ่มเดียวกัน ฮ่มนี่หลายดอกอยู่ นี่ครับ กำลังงาม อู้ มีแต่ดอกตุ่มๆครับมื้อนี้ สองดอก เห็ดถ่าน สองดอก ถ่านใหญ่ครับ ดอกหนึ่ง ก็พุ้นดอกหนึ่งครับ ดอกตุ่มๆ เห็ดนาแหล่ โอ้ ดอกงามเลยครับ เห็ดนาแหล่ ทางหน้านี่โฮมเห็ดก่อครับผม พุ้นอะ หลายดอกเลยครับ เมื่อวานนี้ก็มาครับ บ่เห็น อยู่ใต้ใบไม้นะ เห็ดก่อ อู้ ดอกนี่ นี่ครับ เอา เก็บไปเทียละดอก สองดอก นี่ครับ ถ้าอากาศมันได้นี่แป๊บเดียวใหญ่เลยครับ หลายดอกอยู่เด้อครับ โฮมนี่ก็ได้ กำลังงาม นี่ครับผม บ่เคลียร์ครับ ปล่อยให้มันขึ้นเองครับ มื้ออื่นเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ครับ บัดถ้ามันขึ้นอีก เบิดแล้วบ่ นี่ครับ โฮมมันเป็นแปนแบบนี้ครับ เห็ดแป้งกะดอกใหญ่ครับ อุ้ย นี่ครับ หลายดอกครับผม เป็นหมู่เลยครับ พุ้นอะ แดงๆ ไปนั่นนะ ไปฮอดปุ้นครับ อยู่ดีๆ มันก็เกิดบุ้มขึ้นมาครับผม เมื่อวานนี่ได้สองสามดอก เอา เก็บโลด นี่ดอก อู้ นี่สามดอกครับผม เบิ่งใกล้ๆ ครับ อย่างงามเลย สองดอก ดอกนึงครับ นี่ ยังบ่เบิดครับ แต่หักดีครับ ดอกนึง อุ้ยสะออนครับผมมื้อนี้ บ่มีดอกแก่เลยครับดอกตุ่มๆ อุ้ยมาแล้วบัดนี้ ไปทางหน้าพุ่นก็มีเด้อครับเด้อ งามๆ สามดอกเลยครับมองนี่ เหี่ยวครับดอกนี้ปวกกิน นี่ดอกนึง อีกสองดอก ออกอยู่เป็นแป้นครับผม สามดอกคุณตัวนี้ บานกำลังงามครับ ดอกตูม โอ้แม่โชกุนเต็มตาแล้ว
ไปต่อมาได้
ได้เห็ดหยัง
โอ้
โอ้เห็ดกออันนี้เห็ดทาน
บ่เห็ดก่อ
คล้ายๆเห็ดนามุมครับอันนี้ เห็ดกอบกบ่เขาเอิ้น นี่ครับ ผู้ใดรู้สึกก็เม่นซื้อมาครับ นี่ครับ โอ้ คือห้อยคนเตะแท้ ดอกงามอยู่ครับ โอ้อีกดอกสองดอกครับผม นี่ดอกนึง เห็ดแป้ง เห็ดแป้งก็เก็บไปเรื่อยๆครับ โฮมนี่เห็นอยู่ดอกเดียวครับ มันมีดอกหนึ่งต้องมีดอกสองดอกสาม มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาจอบเบิ้ง อ๋อ นี่ครับ งามอยู่ เห็ดแป้งครับ นี่เห็ดผึ้งเขา นี่ดอกหนึ่งครับผม โอ้ หลายดอกอยู่ นี่ กำลังขึ้น งามๆครับผม ฮ่มนี่ใบไม้หนาครับผม บ่ค่อยเห็น เห็นอยู่ดอกเดียวนี่แหละ งามๆ โอ้ย นี่อีกหมู่หนึ่งครับผม เพีย พุ้นอะ ตั้งหลายดอกครับ เก็บครับผม โอ้ย ปวก กำลังงามครับ ดอกน้อย ดอกนี้ขึ้นราครับ สองดอกครับ ออกชุดนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ เห็ดผึ้งเขาครับ เหี่ยวเบิดครับผม เกิดมาบ่ถืกฝนครับ เกิดมาถืกแดด อีกดอกหนึ่ง ดอกงาม เต็มตาครับบัดนี้ อู้ อีกดอกหนึ่งครับผม ใต้ใบไม้นี่ นี่ครับ สองดอกของต้นนี้ บานแล้วครับดอก อีกสองดอก นี่ครับ นี่ดอกจูมลายนะครับเนี่ย กำลังงามๆเลยครับ อ๋อ มันๆครับผม กำลังย่างหนีครับผม ดอกหนึ่ง เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ นี่ครับ เต็มตาใส่ถุงเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใด เห็ดหยังอันนั้น
อันนี้เป็นเห็ดกอเขียวเจ้า
เห็ดกอเขียว อ่ะ มาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานสองตา ของผมส่วนมากได้เป็นเห็ดกอแดงนะครับ ไปหาโฮมเห็ดกอ ตอนแรกๆก็หาเห็ดดิน เห็ดสามปีทั่วไป ไปพ้อเห็ดกอมันกำลังออกครับผม ก็เลยย่างเข้าโฮมมันก็พอได้อยู่ครับ นี่ครับ บางโฮมก็เกิดหลาย บางโฮมก็เกิดบ่หลายครับผม แต่ว่าก็งามงามครับผม มีแต่ดอกตุ่มๆนะมื้อนี้ เอา ถือว่าหมานคักครับผมพี่น้อง มื้ออื่นน่าสิมีใหม่นะครับ เพราะว่ามันดอกยังตูมอยู่ ถ้ามาทันเพิ่นนะครับ ลางเทื่อเพิ่นอาจสิมาไต่เอานะครับ เห็ดกอเนี่ย ต้องฟ้าวมาก่อน เอาครับผม ถ้ามักจั่งใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม พ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้อใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ไป ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเนาะครับเนาะ ก็หาประมาณนี้แหละ ย่างแต่ 7-8 โมงฮอดเที่ยงก็กลับแล้วครับ